การเป็นคนพิเศษในยุคนี้ ให้สิทธิพิเศษตอบแทนมากมาย จนใครๆก็อยากอัปเกรดตัวเอง ไม่ว่าจะด้วยวิธีการที่มีรสนิยม หรือไม่มีรสนิยมก็ตาม
ชีวิตคนรวยแบบพวกมึงอะ มันเป็นยังไงวะ
หนึ่งสองสาม
นี่แต่งตัวเองหรือเปล่า
ค่ะ
กูมีวิธีพามึงเข้าวงการวะ
เกียว
แบมบี้ปะ แกอยากทำเพลงเหรอ
อืม
ได้ดิ
เธอรู้ไหม วัชพืชถ้าไม่ถูกเลือกมาจัดอิเคบานะ มันก็จะกลายเป็นต้นที่ถูกทิ้งไว้ในแปลงที่เจ้าของไม่ต้องการ แล้วก็จะถูกถอนทิ้งไป
ทั้งๆที่เราแม่งก็เหี้ยเหมือนกันอะ แต่ทำไมไม่มีแค่มึงวะ ที่ชีวิตดีอะ
มึงยังไม่ลืมใช่ปะ ว่ากูแบกอะไรอยู่
ถ้ามึงไม่ได้คิดอะไรอะ มึงจะเห็นกูเป็นแค่ จิ๋มป๋องแบบนี้หรอ
นี่ไม่ใช่เหรอชีวิตที่มึงอยากได้อะเอาไงอยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ย
กูไม่ได้เป็นอะไรกับมึงเลย กูไม่ได้รู้สึกอะไรกับมึงเลยเข้าใจปะ มึงเหี้ยขนาดนี้มึงหลับลงได้ยังไงกูถามจริง
อยากได้อะไรก็ต้องแลกไม่ใช่เหรอวะ
TASTE เด็กเจนแซ่บเริ่มวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูเวอร์ชัน UNcut ทางแอป oneD แอป oneD ดูได้ทุกอุปกรณ์ ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวี
สนับสนุนโดย